ทักษะการฟังที่ดีถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าการฟังที่ดีเป็นยังไงและการฟังมีกี่ระดับนะคะ วันนี้รายการใจเขาใจเรามีคำตอบค่ะ ในโลกของการทำงานนะคะ ต้องบอกว่าไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ตำแหน่งไหนทำงานเกี่ยวกับอะไร หรือว่าทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ ทักษะการสื่อสารเนี่ยถือเป็น soft skill ที่สำคัญของคนวัยทำงานมากๆเลยนะคะ ซึ่งองค์ประกอบหนึ่งของการสื่อสารให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ ก็คือทักษะการฟังที่ดีค่ะ ทักษะการฟังหรือว่าที่เราเรียกว่า listening skill นะคะ มันมีทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันค่ะ อยากให้เราลองมาสังเกตตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าตอนนี้เวลาเราคุยกับคนอื่นเนี่ยเราฟังเขาอยู่ในระดับไหนค่ะ ระดับที่1นะคะ เรียกว่า ignoring ค่ะ หรือว่าการไม่สนใจฟังค่ะ ในระดับนี้นะคะ ก็คือผู้ฟังเนี่ยจะไม่สนใจที่ผู้พูดสื่อสารออกมาเลยค่ะ เหมือนเป็นการฟังเข้าหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวาออกไปค่ะการฟังระดับที่2นะคะ ก็คือ pretend listening ค่ะ หรือว่าการแกล้งฟัง ซึ่งก็ตรงตัวเลยนะคะ การแกล้งฟังคือการที่ผู้ฟังเนี่ยทำเหมือนกับว่ากำลังฟังสิ่งที่ผู้พูดกำลังสื่อสารอยู่ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ฟังนะคะ อาจจะมีการแสดงท่าทางในลักษณะที่พยักหน้าเหมือนกับกำลังฟังอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าผู้พูดถามคำถามกลับมาเนี่ย คนที่ฟังอยู่ก็อาจจะตอบคำถามไม่ได้ค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการสนทนาที่เป็นบรรยากาศเชิงลบได้ค่ะ ระดับที่3นะคะ selective listening ค่ะ หรือว่าการเลือกฟังค่ะ การเลือกฟังก็คือผู้ฟังเนี่ยจะฟังเฉพาะข้อมูลที่ตัวเองสนใจเท่านั้นค่ะ พอ สมมติผู้พูดพูดอะไรเยอะๆใช่ไหมคะ คนฟังก็จะฟังแค่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ยิน สิ่งที่ตัวเองอยากฟังค่ะ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยก็จะเพิกเฉยไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรากำลังนั่งคุยกับเพื่อนๆหลายคน ซึ่งเพื่อนก็อาจจะพูดเกี่ยวกับรถยนต์ในท้องตลาดทุกวันนี้นะคะ เพื่อนก็พูดกันไปคุยกันไปหลายๆคนนะคะ แต่ว่าเราที่เป็นผู้ฟังเนี่ยเราไม่ได้สนใจรถยนต์ยี่ห้ออื่นนอกจากยี่ห้อ A เวลาเพื่อนพูดถึงรถยี่ห้ออื่นมีการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย หรือว่าสิ่งต่างๆของแต่ละยี่ห้อค่ะ เราก็จะไม่สนใจฟัง แล้วเราก็จะสนใจฟังเฉพาะยี่ห้อ A ที่เพื่อนพูดถึงเท่านั้นค่ะ หรืออีกตัวอย่างนะคะ ในโลกของการทำงานค่ะ สมมติว่า มีคนมาเสนอขายงานเนาะ แล้วผู้ฟังเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการทำงานใช่ไหมคะ ผู้ที่มาเสนอขายงานก็เสนอ solution ในการทำงาน A B C แต่ว่าผู้ที่นั่งฟังเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากฟังแค่ solution B เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันมีประสบการณ์ แล้วก็ฉันเคยทำมาแล้วฉันมองว่ามันดี ผู้ที่นั่งฟังเนี่ยก็อาจจะเพิกเฉย solution A กับ solution C หรือว่าสิ่งต่างๆที่ผู้นำเสนอกำลังพยายามสื่อสาร แล้วก็จะเลือกฟังเฉพาะ solution B ที่ตัวเองสนใจเท่านั้นค่ะ ปัญหาของการฟังในเลเวล 3 อันนี้นะคะ ก็คือว่าผู้ฟังเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนค่ะ เป็นเหมือนการปิดกั้นทำให้เราไม่สามารถได้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วน แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลได้อย่างเต็มที่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดในการสื่อสารได้ค่ะ การฟังระดับที่4นะคะ attentive listening ค่ะ หรือว่าการตั้งใจฟังนั่นเองค่ะ การฟังระดับนี้นะคะเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นในเวลาที่เรามีบทสนทนาในชีวิตประจำวันกับผู้อื่นค่ะมันก็คือการที่เราจดจ่อกับสิ่งที่ผู้พูดเขากำลังสื่อสารค่ะโดยฟังอย่างตั้งใจแล้วก็มีการคิดตามตลอดระยะเวลาที่เขาสื่อสารกับเราค่ะ Attentive listening นะคะถือว่าเป็นเลเวลการฟังที่ค่อนข้างโอเคเลยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือเวลาเราฟังอยู่ในเลเวลนี้อะค่ะบางทีเราฟังไปด้วยแล้วเราก็อาจจะมีความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ส่วนตัวใช่ไหมคะเราอาจจะมีความคิดหรือทัศนคติส่วนตัวขึ้นมาในระหว่างที่อีกคนกำลังสื่อสารค่ะซึ่งเราอาจจะเผลอหลุดไปกับความคิดนั้นแล้วมันก็จะทำให้การฟังของเราเนี่ยขาดความต่อเนื่องได้ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมติในการทำงานเนาะเรามีหัวหน้างานที่คอยประเมินผลการปฏิบัติงานของเราใช่ไหมคะเวลาหัวหน้าเรียกเราไปคุยเกี่ยวกับการประเมินผลงานเนี่ยอาจจะมีบางทีเวลาที่หัวหน้าเขาคอมเมนต์บางอย่างแล้วโอเคเราตั้งใจฟังหัวหน้าเราก็ฟังแล้วก็สนใจแล้วก็คิดตามไปด้วยซึ่งบางทีอะค่ะประสบการณ์ที่เรารู้สึกกับทัศนคติของหัวหน้ามันก็อาจจะไม่ตรงกันใช่ไหมคะเวลาหัวหน้าพูดเราก็เกิดการคิดตามเกิดความคิดขัดแย้งในใจขึ้นมาเพราะว่าเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่หัวหน้าพูดค่ะอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้การฟังของเราเกิดการสะดุดแล้วก็อาจจะไม่ได้ฟังหัวหน้าอย่างต่อเนื่องได้ค่ะ การฟังระดับที่ 5 นะคะก็คือ empathetic listening ค่ะหรือเป็นการฟังอย่างเข้าใจค่ะ การฟังอย่างเข้าใจเนี่ยคือการฟังโดยใช้ empathy ค่ะเป็นการทำความเข้าใจสิ่งที่ผู้พูดกำลังสื่อสารโดยที่ตั้งใจฟังและไม่เอาประสบการณ์ส่วนตัวหรือว่าทัศนคติส่วนตัวของเราเป็นสิ่งไปตัดสินค่ะว่าสิ่งที่อีกคนพูดเนี่ยมันถูกหรือผิดหรือเป็นสิ่งที่ควรหรือว่าไม่ควรค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าใจจริงๆนะคะว่าผู้พูดเขาต้องการสื่อสารอะไรเนี่ยเราต้องฟังทางน้ำเสียงสิ่งที่เขาสื่อสารมองหน้าสบตาดูภาษากายของเขาค่ะว่าเวลาเขาสื่อสารเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องฟังแล้วก็มองผ่านมุมมองของผู้พูดค่ะไม่ใช่มองผ่านมุมมองของตัวเราเองค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้การฟังนั้นเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะหรือว่าเอาไปต่อยอดได้หรือถ้าเกิดเราอยากเป็นคนที่สื่อสารกับผู้คนแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเราก็ต้องฝึกการฟังในเลเวลที่ 5 นี้ให้เป็นค่ะฟังมาถึงตรงนี้นะคะอาจจะสงสัยว่าแล้วจริงๆเราควรจะฟังให้ได้ในระดับไหนนะคะถึงจะเหมาะสมในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วอะค่ะในทุกๆการฟังของชีวิตเราอะค่ะถ้าเกิดว่าเราฟังได้อยู่ในระดับที่ 5 ค่ะก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าการจะฟังโดยที่มีการฟังเชิงลึกแล้วก็ใช้ empathy ในการฟังอะค่ะค่อนข้างเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทักษะต้องใช้การฝึกฝนแล้วก็ต้องใช้พลังค่อนข้างมากค่ะดังนั้นนะคะในชีวิตประจำวันของเราค่ะอย่างน้อยๆนะคะเราก็ควรจะฟังให้ได้ในเลเวล 4 หรือว่า attentive listening ค่ะหรือต้องฟังอย่างตั้งใจนั่นเองค่ะใครที่สามารถฟังอย่างตั้งใจได้นะคะหรือว่าใครที่สามารถมีทักษะการฟังเชิงลึกได้อะค่ะประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือนอกจากมันจะทำให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลให้สัมพันธภาพระหว่างคู่สนทนาของเราอะค่ะดีตามไปด้วยค่ะ พยายามฝึกตัวเองนะคะ อย่าให้เราฟังโดยอยู่ในเลเวลที่ 1 2 หรือ 3 ค่ะ เพราะว่า 3 เลเวลแรกเนี่ยมันจะทำให้การสื่อสารของเราไม่มีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดหรือว่าเกิดการตีความผิดๆได้ค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าในโลกของการทำงานเนี่ยทักษะการสื่อสารที่ดีถือเป็น soft skill ที่จำเป็นมากๆค่ะ การจะสื่อสารได้อย่างดีนะคะ นอกจากจะเป็นผู้พูดที่ดีแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องมีทักษะการฟังที่ดีเพื่อที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในคนที่เป็นหัวหน้างานค่ะ ถ้าเกิดหัวหน้าสามารถมีทักษะการฟังที่ดีได้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนในทีมจะรู้สึกถึงความเชื่อใจ แล้วก็คนในทีมจะกล้าสื่อสารกันมากขึ้นค่ะ มันจะช่วยให้เกิดบรรยากาศที่ทีมเนี่ยมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เชื่อใจกันค่ะ พอ leader พร้อมที่จะรับฟังมากขึ้นนะคะ ผลพลอยได้อีกอย่างที่ตามมาก็คือคนในทีมพอกล้าสื่อสารมากขึ้นใช่ไหมคะ มันก็เป็นการกระตุ้นแล้วก็จูงใจให้คนแต่ละคนในทีมอะค่ะอยากแชร์ไอเดียใหม่ๆ แล้วก็พร้อมที่จะสร้าง innovation แล้วก็ solution ใหม่ๆ ในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ การพูดเป็นหรือว่าพูดเก่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่อย่าลืมว่าการสื่อสารเนี่ยมันต้องมีทั้งการพูดและการฟังค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฝึกฟังให้เป็นนะคะ เพื่อให้เกิดการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เพื่อสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้างค่ะ